หลังจากสำรวจแท่นหินและวงกลมหินโดยรอบ วิชิตอินทราและเกริกยังไม่พบเบาะแสที่ชัดเจน แต่สัญลักษณ์ของมุขรอบดวงอาทิตย์บนแท่นหินทำให้พวกเขารู้สึกว่ามันต้องมีความสำคัญอย่างมาก วิชิตนั่งพิจารณาสัญลักษณ์อยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะสังเกตเห็นว่ามีร่องเล็กๆรอบแท่นหินที่ดูเหมือนจะเป็นที่สำหรับใส่บางสิ่งบางอย่าง เหมือนจะขาดบางอย่าง วิชิตพูดเบาๆแต่ด้วยความมุ่งมั่นเขาเริ่มสำรวจพื้นที่รอบแท่นหินอย่างละเอียดอินทรากับเกริกจึงช่วยกันตรวจสอบหินทุกก้อนรอบๆวงกลม นี่มันเหมือนกับพิธีกรรมบางอย่างใช่ไหม อินทราถามขึ้นขณะใช้มือปัดฝุ่นออกจากหินก้อนหนึ่งที่มีรอยขีดข่วน น่าจะใช่ วิชิตพยักหน้า มันอาจจะเป็นสถานที่ที่เผ่ากินคนใช้ทำพิธีกรรมสืบทอดพลังหรือคำสาป ในขณะนั้นเกริกซึ่งกำลังตรวจดูโขดหินใกล้ๆได้เผลอสัมผัสกับสิ่งที่เขาคิดว่าเป็นหินธรรมดาแต่กลับได้ยินเสียงคลิกเบาๆจากใต้พื้นดินทันใดนั้นพื้นดินตรงกลางวงกลมหินก็เริ่มสั่นไหวก่อนจะเปิดออกเผยให้เห็นบันไดหินที่ทอดลงไปสู่ใต้ดิน ทางลับ เกริกร้องออกมาอย่างตกใจ ฉันคิดว่าเราน่าจะเจอทางเข้าสู่บางสิ่งแล้ว นี่มันไม่ธรรมดาเลย วิชิตกล่าวพลางจ้องมองบันไดหินที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียน มันอาจจะเป็นทางเข้าสู่ส่วนลึกของเกาะที่ถูกปิดตายมานานแล้ว พวกเขามองหน้ากันอย่างลังเลแต่สุดท้ายก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากลงไปสำรวจ ภายในใต้ดินนั้นมืดมิดและอับชื้นมีเพียงแสงจากคบไฟที่พวกเขาพกติดตัวเท่านั้น ที่ให้ความสว่างได้เพียงเล็กน้อยบันไดหินทอดยาวลงไปเรื่อยๆก่อนจะเปิดออกสู่ห้องโถงหินกว้างใหญ่ที่ดูเหมือนเป็นที่สำหรับการทำพิธีกรรมโบราณ กำแพงห้องถูกประดับด้วยภาพแกะสลักที่แสดงถึงเรื่องราวของเผ่ากินคนสัตว์ที่ถูกสังเวยและพลังลึกลับที่ถูกเรียกขึ้นมาจากส่วนลึกของโลก พวกเขาเห็นภาพของคนที่ถูกครอบงำด้วยพลังนี้กลายเป็นปีศาจที่กระหายเลือด นี่คงเป็นต้นเหตุของคำสาป วิชิตเอ่ยขึ้นอย่างเคร่งเครียด พวกเขาอาจจะไปยุ่งกับพลังที่พวกเขาควบคุมไม่ได้ อินทรามองภาพแกะสลักด้วยความหวาดหวั่น มันมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดไว้มาก ทันใดนั้นเสียงก้องเบาๆดังขึ้นจากมุมหนึ่งของห้องโถงพวกเขาหันไปมองพร้อมกันเห็นแสงสีเขียวอ่อนๆที่สะท้อนมาจากแท่นหินกลางห้อง นั่นมันอะไร เกริกถามด้วยความสงสัย วิชิตเดินเข้าไปใกล้แท่นหินที่นั่นเขาเห็นวัตถุหนึ่งที่วางอยู่เป็นลูกแก้วเรืองแสงสีเขียวอ่อนที่ดูเหมือนจะเป็นต้นกำเนิดของพลังในสถานที่นี้ อาจจะเป็นหัวใจของพลังที่ครอบงำเผ่ากินคน วิชิตพูดเบาๆ หรืออาจจะเป็นกุญแจสู่การคลี่คลายคำสาป พวกเขาตัดสินใจว่าจะต้องนำลูกแก้วนี้กลับไปเพื่อศึกษาต่อและหาทางทำลายพลังที่มันเก็บซ่อนไว้ก่อนที่มันจะตกไปอยู่ในมือของคนที่มีเจตนาร้าย วิชิตจับลูกแก้วเรืองแสงสีเขียวอ่อนขึ้นมาไว้ในมือรู้สึกได้ถึงความเย็นที่แผ่ซ่านผ่านฝ่ามือแม้ลูกแก้วจะดูสงบเงียบแต่พวกเขาทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่ถูกเก็บซ่อนไว้ภายใน ระวังหน่อย อินทราพูดเตือนขณะมองลูกแก้วในมือของวิชิต พลังแบบนี้อาจจะมีผลกระทบที่เราคาดไม่ถึง เกริกเดินเข้ามาใกล้ด้วยความระมัดระวังสายตาจับจ้องลูกแก้วที่เปล่งแสงเรืองรอง ถ้าพลังของมันทำให้เผ่ากินคนกลายเป็นปีศาจ ข้าไม่อยากคิดเลยว่ามันจะทำอะไรได้บ้าง วิชิตนิ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเก็บลูกแก้วใส่ถุงหนังที่เขาพกติดตัวมาตลอด เราคงต้องศึกษาเรื่องนี้อย่างละเอียดก่อนจะตัดสินใจทำอะไรต่อไป เขาพูดด้วยความระมัดระวัง พวกเขาเริ่มเดินทางกลับขึ้นจากทางลับใต้ดินที่ซ่อนอยู่ใต้แท่นหินระหว่างทางพวกเขารู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเฝ้ามองอยู่ในความมืดแสงจากคบไฟที่พวกเขาถือเริ่มริบหรี่และลมเย็นพัดผ่านมาจากส่วนลึกของถ้ำ ทันทีที่พวกเขากลับขึ้นมาถึงพื้นดินอีกครั้งพวกเขาก็พบว่าบรรยากาศบนเกาะเปลี่ยนไปท้องฟ้าที่เคยสว่างไสวแสงส่งแดงกลาบถูกเมฆครึ้มปกคลุมและลมแรงที่พัดผ่านทำให้ต้นไม้ส่งเสียงหอนลึกลับ เหมือนบางสิ่งบางอย่างกำลังเกิดขึ้น เกริกพูดขึ้นด้วยความกังวล หรือว่าลูกแก้วนั่นมีผลต่อเกาะนี้ วิชิตไม่ตอบอะไรแต่ในใจเขาก็รู้สึกถึงความไม่ปกติเขาไม่แน่ใจว่าพลังของลูกแก้วจะส่งผลกระทบอะไรกับเกาะแต่ก็ไม่สามารถเพิกเฉยได้ เราต้องรีบกลับไปที่แคมป์ วิชิตกำชับ และหาทางป้องกันตัวเอง หากพลังของลูกแก้วเริ่มออกฤทธิ์ พวกเขารีบเดินกลับแคมป์เมื่อมาถึงพวกพ้องที่รออยู่ต่างสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของบรรยากาศและรู้สึกไม่สบายใจวิชิตจึงอธิบายสิ่งที่พวกเขาค้นพบให้ทุกคนฟัง มันอาจจะเป็นต้นเหตุของคำสาปที่ครอบงำเผ่ากินคน วิชิตกล่าวต่อหน้าทุกคน และถ้าพลังนี้ยังอยู่เราอาจจะต้องเผชิญกับอันตรายมากขึ้น แล้วจะทำยังไงต่อ อินทราถามอย่างจริงจัง วิชิตมองไปยังลูกแก้วที่เขาเก็บไว้ เราต้องหาทางทำลายมัน แต่ก่อนอื่นเราต้องหาทางป้องกันไม่ให้พลังนี้ควบคุมเราได้ ในคืนนั้นทุกคนในแคมป์ต่างก็ระวังตัวเป็นพิเศษบรรยากาศเงียบสงบเกินไปจนทุกคนรู้สึกถึงความตึงเครียดและเมื่อยามค่ำคืนมาถึงเงามืดที่แฝงอยู่ในป่าก็ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาขึ้นมา ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งรอบกองไฟเสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากป่ารอบๆวิชิตและเกริกจับอาวุธขึ้นทันที มีบางอย่างเข้ามาใกล้ วิชิตกระซิบ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆราวกับว่ามันกำลังล้อมรอบแคมป์ของพวกเขาพวกเขาจับจ้องไปยังเงามืดที่แอบซ่อนอยู่ในป่าและทันใดนั้นร่างหนึ่งก็ปรากฏออกมาจากเงามืด ร่างที่โผล่ออกมาจากเงามืดเป็นชายร่างสูงผอมแห้งมีรอยแผลเป็นเต็มตัวท่าทางของเขาดูเหนื่อยล้าและเต็มไปด้วยความหวาดกลัววิชิตกับเกริกจับอาวุธแน่นแต่เมื่อชายคนนั้นเห็นพวกเขาเขายกมือขึ้นอย่างช้าๆแสดงสัญญาณว่าเขาไม่ได้มีเจตนาร้าย ได้โปรดอย่าทำร้ายข้า ชายคนนั้นพูดด้วยเสียงแหบแห้ง ข้าแค่ต้องการความช่วยเหลือ วิชิตกับเกริกแลกเปลี่ยนสายตากันด้วยความสงสัยก่อนที่วิชิตจะลดอาวุธลงเล็กน้อยแต่ยังคงเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เจ้าเป็นใคร วิชิตเอ่ยถามอย่างสงบแต่ท่าทีระวังตัว ชายคนนั้นหายใจลึกๆสะอื้นเบาๆก่อนจะพูดข้าเคยเป็นหนึ่งในกลุ่มที่มาติดอยู่บนเกาะนี้เหมือนกับพวกเจ้า ข้าหนีจากเผ่ากินคนมา แต่ข้าไม่รู้ว่าพวกเจ้ายังจะเชื่อข้าอยู่ไหม อินทราที่อยู่ไม่ไกลรีบเข้ามาสมทบ เธอสังเกตสภาพของชายคนนั้นที่ดูเหมือนผ่านเหตุการณ์เลวร้ายมาเธอหันไปหาวิชิต เขาดูเหมือนจะไม่ได้โกหกนะ เกริกยื่นหน้าเข้าไปใกล้ชายคนนั้นจ้องมองด้วยสายตาจับผิด เจ้ามาจากไหน แล้วเจ้ารอดมาได้ยังไง ชายคนนั้นส่ายหัวด้วยความอ่อนล้า ข้าซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกมาหลายสัปดาห์แล้ว ข้าไม่สามารถหนีออกจากเกาะนี้ได้และเผ่ากินคนพวกมันคุมทุกอย่าง ข้าเห็นพวกมันทำร้ายพวกของเจ้า วิชิตรู้สึกถึงความจริงใจในน้ำเสียงของชายคนนั้น เขาตัดสินใจปล่อยให้ชายคนนี้เข้ามาในแคมป์ชั่วคราว และให้ที่พักแต่เขาก็ยังคงระวังตัวเพราะไม่รู้ว่าชายคนนี้อาจจะเป็นเหยื่อของพลังมืดเหมือนที่เผ่ากินคนถูกครอบงำ พักผ่อนเถอะแล้วพรุ่งนี้เราจะคุยกันต่อ วิชิตกล่าวพลางมองไปยังเงาป่าที่ล้อมรอบแคมป์ คืนนั้นอากาศหนาวเย็นและเสียงของป่าดูเงียบกว่าปกติทุกคนในแคมป์ต่างกังวลใจ ชายปริศนานอนพักอยู่ข้างๆกองไฟแต่ยังไม่มีใครวางใจเขาอย่างเต็มที่ ในขณะที่ทุกคนเริ่มเคลิ้มหลับอินทรากลับได้ยินเสียงแผ่วเบามาจากทิศทางของชายปริศนาเธอลุกขึ้น และเดินไปดูใกล้ๆพบว่าเขากำลังพูดอะไรบางอย่างที่ฟังไม่ชัดเจน เจ้ากำลังพูดอะไร อินทราถามเบาๆด้วยความสงสัย ชายคนนั้นสะดุ้งตื่นขึ้นทันทีเมื่อได้ยินเสียงของเธอเขามองไปรอบๆด้วยท่าทางตกใจก่อนจะค่อยๆผ่อนคลายลง ข้าฝันร้ายฝันถึงสิ่งที่ข้าเคยเจอ อินทราพยักหน้าเข้าใจแต่ในใจยังคงมีข้อสงสัยมากมาย เธอไม่รู้ว่าชายคนนี้พูดความจริงทั้งหมด หรือไม่และในตอนนี้วิชิตเองก็ดูเหมือนจะเริ่มไม่ไว้ใจเช่นกัน เช้าวันรุ่งขึ้นชายคนนั้นเล่าเรื่องราวการเอาชีวิตรอดของเขาในป่าลึก และเตือนพวกเขาถึงอันตรายที่เพิ่มขึ้นจากเผ่ากินคนที่ดูเหมือนจะเริ่มมีการเคลื่อนไหวที่ไม่ปกติ พวกมันกำลังรวบรวมพลังข้าไม่รู้ว่าทำไมแต่ข้ารู้สึกได้ว่าบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ชายคนนั้นกล่าวด้วยน้ำเสียงวิตกกังวล วิชิตพยายามรวบรวมข้อมูลทั้งหมด และตัดสินใจว่าจะทำอะไรต่อไปพวกเขารู้ว่าการรอดพ้นจากเกาะนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย และตอนนี้พวกเขาก็ต้องรับมือกับทั้งพลังมืด และศัตรูที่น่ากลัวกว่าเดิม วิชิตหันไปมองเพื่อนร่วมทางของเขา ถึงเวลาที่เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ ครั้งสุดท้ายกับเผ่ากินคน หลังจากที่ชายปริศนาบอกเรื่องของเผ่ากินคนที่เริ่มเคลื่อนไหววิชิตตัดสินใจปรึกษากับพรรคพวกเกริกอินทรา และคนอื่นๆ ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าพวกเขาควรทำอย่างไร เราจะรอให้พวกมันบุกมาหรือจะเป็นฝ่ายไปจัดการก่อน เกริกถามขึ้นเสียงหนักแน่นเขาพร้อมจะสู้ทุกเมื่อ อินทรายืนครุ่นคิดอยู่ข้างๆเธอเข้าใจถึงความเสี่ยงของการเคลื่อนไหวแต่ก็รู้ว่าการนั่งรอไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุด เราไม่ควรประมาทถ้าพวกมันกำลังรวบรวมพลังนั่นหมายความว่าพวกมันต้องการบางอย่าง และเราอาจต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะลงมือ วิชิตพยักหน้าเห็นด้วยกับความคิดของอินทรา ข้าเห็นด้วยเราต้องรู้ให้แน่ชัดว่าพวกมันมีแผนอะไรอยู่ ชายปริศนาที่ฟื้นตัวแล้วกลับมายืนอยู่กับพวกเขาเขาพูดขึ้น ข้ามีที่ที่พวกเจ้าควรไปเป็นที่ลับที่พวกเผ่ากินคนใช้ในการรวบรวมและวางแผน ด้วยคำแนะนำของชายปริศนาวิชิตเกริกและอินทราจึงตัดสินใจวางแผนลอบเข้าไปยังสถานที่ลับที่เผ่ากินคนใช้จัดการประชุมพวกเขาเลือกเวลายามค่ำคืนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกพบเห็น เมื่อทั้งสามเดินลึกเข้าไปในป่ามันเงียบสงบเกินกว่าปกติราวกับว่าธรรมชาติรอบตัวกำลังจับตามองพวกเขาความกดดันและความระแวดระวังเพิ่มขึ้นในทุกย่างก้าว เกริกยืนหยุดแล้วหันไปถามชายปริศนา แน่ใจนะว่าทางนี้ปลอดภัย ข้าเคยเดินทางผ่านที่นี่ไม่มีใครพบเห็นข้าแต่พวกเจ้าต้องระวังตัว ชายคนนั้นกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ไม่นานนักพวกเขาก็มาถึงบริเวณที่ชายปริศนาบอกไว้จากจุดที่พวกเขาซ่อนตัวสามารถมองเห็นเผ่ากินคนกลุ่มใหญ่ที่รวมตัวกันรอบกองไฟกลางป่าทั้งหมดต่างอยู่ในสภาพแปลกประหลาดดวงตาสีแดงสว่างขึ้นในความมืดเหมือนสัตว์ป่ากระหายเลือด หัวหน้าเผ่ากินคนยืนขึ้นท่ามกลางฝูงชนร่างกายของเขามีรอยสักและเครื่องหมายที่ดูเหมือนสัญลักษณ์ของพลังมืดเขาพูดขึ้นเสียงดังก้องไปทั่วป่า ถึงเวลาแล้ว เราจะไม่หยุดจนกว่าทุกคนบนเกาะนี้จะถูกทำลาย วิชิตรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถหยุดแผนของเผ่ากินคนได้โดยตรงตอนนี้เพราะพวกมันมีจำนวนมาก และเต็มไปด้วยพลังแต่การได้รับข้อมูลนี้ทำให้พวกเขามีข้อได้เปรียบเขาหันไปกระซิบกับเกริกและอินทรา เราต้องกลับไปแจ้งทุกคนให้เตรียมตัว พวกมันจะโจมตีเราเร็วๆนี้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะสามารถถอยกลับได้เงาหนึ่งเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วตรงเข้ามาทางพวกเขาทั้งสามต้องรีบซ่อนตัวให้แนบเนียนชีพจรของทุกคนเต้นรัวเผ่ากินคนบางคนเริ่มเดินลาดตระเวนไปรอบๆบริเวณนั้นมันอาจเป็นไปได้ว่าพวกเขาถูกพบเห็นแล้ว อินทราจับมือวิชิตแน่นพลางกระซิบเบาๆพวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ก่อนที่จะสายเกินไป ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะหลุดการควบคุมพวกเขาเห็นโอกาสวิ่งหนีไปยังพุ่มไม้ด้านหลังชายปริศนานำทางพวกเขาผ่านเส้นทางลับที่เขาเคยใช้ก่อนหน้านี้และในที่สุดพวกเขาก็รอดออกมาได้อย่างปลอดภัย แต่การเผชิญหน้ากับความจริงของแผนการที่น่ากลัวนี้ ทำให้พวกเขารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้นเป็นศึกครั้งใหญ่กว่าที่พวกเขาคาดคิด วิชิตรู้ดีว่าการเอาชีวิตรอดในเกาะมรณะนี้ไม่ใช่เพียงแค่การต่อสู้กับเผ่ากินคนและสัตว์ป่าที่ดุร้ายเท่านั้น แต่ยังต้องต่อสู้กับจิตใจของตนเองด้วยความกดดันความสิ้นหวังและความกลัวที่ค่อยๆซึมซับเข้าสู่จิตใจเขาในทุกย่างก้าวที่เดินลึกเข้าไปในป่าทึบสภาพแวดล้อมรอบตัวที่เคยเป็นแค่ป่ากลับกลายเป็นสนามรบระหว่างเขากับตัวเอง กลางวันวิชิตออกเดินสำรวจไปตามเส้นทางที่เขาหวังว่าจะพาเขาไปพบทางออกจากเกาะนี้แม้ว่าเส้นทางจะยากลำบากแต่เขาไม่เคยหยุดที่จะพยายามแต่อุปสรรคทุกครั้งที่เจอทำให้เขาเริ่มสงสัยว่าตนเองจะเอาชีวิตรอดได้จริงหรือไม่ ต้นไม้ใหญ่ที่สูงท่วมหัวปกคลุมทั่วบริเวณป่าทึบมีความลึกลับซ่อนอยู่ในทุกมุมเสียงลมพัดผ่านใบไม้ทำให้ป่าดูเหมือนมีชีวิตเสียงนกร้องค่อยๆเบาลงเมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในพื้นที่ที่ยังไม่เคยสำรวจมาก่อนแต่ไม่มีสัญญาใดๆของความช่วยเหลือทุกครั้งที่วิชิตเงยหน้านั่งท้องแสงแดดที่สาดส่องผ่านต้นไม้ใหญ่ไม่ได้ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นกลับกันมันยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความโดดเดี่ยวและความสิ้นหวังที่กำลังรุมเร้าเข้ามา ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางและการเอาตัวรอดทำให้เขาตระหนักว่าสิ่งที่ท้าทายเขามากที่สุด ในขณะนี้ไม่ใช่ศัตรูจากภายนอกแต่เป็นจิตใจที่เหนื่อยล้าของตัวเอง ในช่วงกลางดึกคืนนั้นวิชิตกำลังพักอยู่ในที่หลบภัยที่เขาสร้างขึ้นจากกิ่งไม้และใบไม้เขานั่งอยู่ท่ามกลางแสงไฟที่หรี่ลงจากเชื้อฟืนที่เริ่มหมดเชื้อไฟที่ให้ความอบอุ่นเพียงเล็กน้อยทำให้เขารู้สึกปลอดภัยในช่วงเวลานั้นแต่ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆก็แว่วมามานอเป็นเสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนเสียงที่ดังแผ่วเบาแต่ทว่าชัดเจนอย่างประหลาดราวกับมีบางสิ่งในป่าลึกที่กำลังเรียกหาเขา เจ้ามานี่ เสียงนั้นกระซิบแผ่วเบาวิชิตพยายามจะปิดหูไม่รับฟังพยายามหลีกเลี่ยงแต่เสียงนั้นกลับดังขึ้นเรื่อยๆในหัวเขาราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถหนีพ้นได้ เขานั่งอยู่นิ่งพยายามสลัดเสียงนั้นออกจากจิตใจแต่แล้วความอยากรู้อยากเห็นกลับดึงเขาออกมาจากที่หลบภัยเขาลุกขึ้นยืนแล้วเริ่มเดินตามเสียงนั้นไปแม้ในใจจะรู้ว่ามันอาจเป็นกับดักแต่เขากลับอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่ามันคืออะไรหรือมันจะนำพาเขาไปพบกับอะไรบางอย่างที่สำคัญ วิชิตหยิบคบเพลิงที่ยังมีแสงริบหรี่ติดมือไว้แล้วก้าวเข้าไปในป่าที่มืดมิดทุกก้าวที่เขาเดินยิ่งทำให้เขารู้สึกถึงความไม่แน่นอนเขารู้ดีว่าการเดินเข้าไปในป่าเช่นนี้ย่อมอันตรายแต่เสียงกระซิบที่ไม่หยุดดังในหัวทำให้เขาไม่สามารถหยุดเดินได้ เขาเดินเข้าไปในความมืดที่เต็มไปด้วยเงาใบไม้และต้นไม้สูงใหญ่ เงาที่โยกไปมาตามลมทำให้ป่านั้นดูมีชีวิตและลึกลับมากขึ้นทุกๆก้าวที่เดินผ่านไปยิ่งทำให้เสียงกระซิบดังขึ้นและชัดเจนมากขึ้น ผ่านไปชั่วระยะเวลาไม่นานวิชิตก็มาถึงจุดที่เสียงกระซิบพาเขามานั่นคือพื้นที่ที่ดูเหมือน จะเป็นทางแยกมีสองทางให้เขาเลือกทางแรกเป็นทางที่ดูเหมือนปลอดภัยมันเป็นเส้นทางที่มีแสงส่องรำไรจากดวงจันทร์ ส่วนอีกทางหนึ่งคือทางที่เสียงกระซิบดังขึ้นมันเป็นเส้นทางที่มืดมิดและน่ากลัว วิชิตมองไปรอบๆความรู้สึกกดดันที่แผ่ซ่านเข้ามาในจิตใจทำให้เขาต้องหยุดคิดเขารู้ว่าการตัดสินใจในตอนนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างแต่เขาก็ไม่รู้ว่าเขาควรจะเลือกทางไหน เจ้าต้องเลือก เสียงกระซิบพูดเบาๆอีกครั้งราวกับว่ามันกำลังเร่งเร้าให้เขาตัดสินใจเส้นทางนี้จะนำเจ้าไปสู่การรอดพ้นแต่จะต้องแลกกับบางสิ่ง วิชิตสูดหายใจลึกเขามองทั้งสองเส้นทางแล้วพยายามชั่งใจเขารู้ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ไม่ใช่แค่ทางเลือกทางกายภาพแต่มันเป็นการทดสอบจิตใจและความกล้าหาญของเขา บางสิ่งนั้นคืออะไร วิชิตตะโกนถามแต่เสียงนั้นไม่ตอบกลับมาราวกับมันต้องการให้เขาตัดสินใจด้วยตัวเอง วิชิตยืนอยู่ในที่นั้นสักพักพยายามไตร่ตรองทุกอย่างก่อนจะก้าวเท้าเดินไปตามเส้นทางที่เสียงกระซิบเรียกร้องแม้ในใจจะยังคงหวาดกลัวกับสิ่งที่ไม่รู้จักแต่เขาก็ตัดสินใจแล้วว่าจะเผชิญหน้ากับมัน เส้นทางที่เขาเลือกเดินเป็นทางที่มืดมิดล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สูงที่กิ่งก้านสาขาทอดยาวปกคลุมเส้นทางเสียงของสัตว์ในป่าทำให้วิชิตต้องระวังตัวทุกย่างก้าวเขามองไปรอบๆด้วยความระแวงแต่เขาก็ยังคงเดินต่อไปข้างหน้า ในขณะที่เขาเดินลึกเข้าไปเสียงกระซิบกลับเงียบลงทีและนิดราวกับว่ามันได้บรรลุเป้าหมายของมันแล้วเส้นทางนี้พาเขาไปยังพื้นที่ที่แตกต่างจากที่อื่นๆในป่าเขามองเห็นซากอารยธรรมโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ภายในป่าเหล่านี้รูปปั้นหินโบราณและอาคารที่ถูกทำลายด้วยกาลเวลาแสดงถึงความลึกลับของสถานที่นี้ วิชิตเดินเข้าไปสำรวจใกล้ๆความรู้สึกของเขากลับเต็มไปด้วยความระแวดระวังเขารู้ว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ธรรมดามันอาจซ่อนปริศนาบางอย่างที่เขายังไม่เข้าใจ